มันได้เวลาการลุยแล้วครับเราจะตรวจกันวันนี้นะครับประมาณ3รอบก็คือ 3 ทุ่มครึ่ง อีกทีหนึ่งตี 2อีกทีหนึ่งตอนเช้าครับ น่าจะมีโอกาสลุ้น กับดักนั้นเหยื่อหมดครับแสดงว่ามีอะไรกินเข้าไปครับมันมีตัวกินแน่ครับบางวันเนี่ยมันไม่แตะเลยแต่นี่โอเคเหยื่อเราใช้ได้ ได้เวลาไล่ล่าครับ เฮ้ยเฮ้ย
ใช่แต่เรา
กลับที่พักครับกลับที่พัก ไกลมาก เราจะได้เจอกันอีกที ตอนพี่อายุ50